คือเคยอัดคลิปก่อนหน้านี้ก็คือว่าคาริสาเขาไปกินข้าวแล้วก็แบบมีพนักงานมาขอถ่ายคลิปใช่ไหมประเด็นก็คือว่าแฟนเขาว่าปฏิเสธทันทีเลยแต่เขาอะมาอัดคลิปขอโทษพนักงานเหมือนกับว่าเขาก็เสียใจว่าแบบไม่อยากให้เหมือนกับว่าเสีย self อะเพราะเหมือนพนักงานก็คือหน้าเสียไปอะไรเงี้ย อ่ะฉันมีคำถามถ้าสมมติว่าเธอเป็นดาราแล้วเธอทำงานมันเหนื่อยมากวันนั้นแล้วแบบเดินเข้าไปในร้านอาหารแล้วพนักงานบอกว่าขอถ่ายรูปถ่ายคลิปหน่อยค่ะถ้าเธอเป็นเธอเธอจะทำยังไง
ให้เป็นกูกูให้ หมายถึงว่ากูคงไม่ปฏิเสธอยู่แล้วไงเพียงแต่ว่า
อืม
อ่ะสมมติมึงเป็นคนสนิทกับกูเงี้ยคือเราอ่ะด้วยความที่เราเป็นคนของประชาชนเราอาจจะไม่ได้กล้าปฏิเสธใช่ป่ะ
อืม อืม
แต่ถ้ามึงมากับกูแล้วมึงเหมือนกับอาจจะเป็นคนที่แบบสนิทกับกูมากๆแล้วมึงเห็นว่ากูเหนื่อยอ่ะ
อืม
มึงอาจจะรู้สึกลำใหญ่ป่ะ
อ่าอ่าอ่า
เข้าใจป่ะ
อ่าอ่า
แต่ด้วยความที่กูเป็นคนของอ่ะเหมือนเป็นคนของประชาชนนะกูคงไม่กล้าที่จะแบบไอ้นี่หมายถึงว่าอาจจะด้วยแบบตัวเองด้วยแต่เราเชื่อว่าคนที่แบบไปกับเราหรืออะไรเงี้ยเขาก็อาจจะรู้สึกแบบ
อืม อ่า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 เหมือนกรณีคาริสาอ่ะแล้วเธอล่ะ
เออนึกออกไหม ก็เข้าใจคนก็เข้าใจนึกออกไหมเราก็เข้าใจได้ว่าออกบางทีเขาแบบเขาเป็นคนที่ห่วงใยกันอ่ะมันก็ไม่แปลกไงเออ
อ่าอ่า อ่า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 
ฉันเหรอ
เธอล่ะ
ถ้าฉันต้องดูบริบทของวันนั้นก่อน อย่างเช่นถ้าฉันโอเคแบบ เหนื่อยจริงแต่ก็หน้าสวยแต่งหน้ามาโอเคอาจจะให้ถ่ายได้
อืม
เออแบบแต่ว่าถ้าบางทีแบบเหนื่อยแล้วก็เหงื่อซกอะไรเงี้ยก็อาจจะต้องแบบขอเลี่ยงนิดนึงว่าเออ วันนี้ขอยังไม่ให้ถ่ายนะอะไรอย่างเงี้ยอ่า
อ่าหรือว่ากินข้าวอิ่มๆก่อนค่อยว่ากันอีกทีหนึ่ง
ใช่ เออ ใช่ใช่เดี๋ยวถ้างั้นเดี๋ยวแป๊บนึงนะอะไรอย่างเงี้ยขออนุญาตรอแป๊บนึงได้ไหมเออเออแล้วก็เช็คตัวเองก่อนอะไรอย่างเงี้ย
อ่า โอเค อ่ะเธอล่ะ
ถ้าวันนั้นหนูเหนื่อยมากๆอะหนูไม่อยากถ่ายอะเพราะ
อ่า
หนูกลัวถ่ายแล้วไม่สวยอะ
โอเคก็อ่ะก็เป็นดราม่ากันแล้วอัดคลิปฉันใช่ไหมก็คือคนดูไปเป็นล้านเออฉันก็พูดประเด็นนี้คนดูไปเป็นล้านแล้วนี้คาริสาเขาก็เลยแบบว่าน่ารักนางก็เลยแบบทักมาคอมเมนต์อะไรเงี้ยแล้วก็โอเคแบบก็คือคุยกันว่าแบบเออแบบขอบคุณนะที่แบบว่าพูดถึงอะไรอย่างเงี้ยพี่ตี้อะไรเงี้ยก็เลยส่งของมาให้ชิมด้วยวันนี้ก็เลยเดี๋ยวจะมาชิมด้วยแล้วก็จะมาเมาเรื่องนี้ว่าอะไรยังไงอ่ะไหนลองชิมสิ
อันนี้กูขอก่อนอันนี้กูขอก่อน
มีอะไรบ้างคะ
นี่นี่
อีนี่ขอไปแล้วหนึ่ง
อันนี้กูขอก่อน
อ่ะ คือเขาส่งมาให้มันจะเป็นแบบนี้นี่ หนึ่งเป็นแบบนี้อ่า
กับโนล่า
อะไร
อย่าว่าเป็นแบบกราโนล่า
นี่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 
ไอ้นี่
แบบนี้
มีสองแบบมีสองแบบ
แกะเลยไงมึงแกะเลย
อ่าแกะเลยแกะแกะ
มีสองแบบ
อันนี้แบบใส่กับนมกิน
อ่าใช่นี่นี่นี่
อ่ะเธอแกะสีแกะสีแกะ
แล้วก็แบบนี้แบบเป็นแบบว่ากินเป็น snack กินเป็นอะไร
กูแกะได้ไม่มีศิลปะกู
อ่ะแกะเลย
ได้
แกะได้ไม่มีศิลปะเลยว่ะ
คือแล้วประเด็นคือ
เธอกรรไกรมีนะ
อุ๊ยแต่มันแกะ
แล้วแกะแล้ว แล้วเสร็จแกะไม่ได้อีก
กรรไกรไหม
เฮ้ยมันแกะง่ายนะ
กรรไกรกรรไกร
เออ
เอ้ยได้
ต้องใช้ฟันแกะ
ไม่กูไม่ยอมกูไม่ยอม
เออ
อ่ะ
อ่ะ airtime นานค่ะเดี๋ยวไปตัดเอานะคะ
อันเนี้ยมันจะเป็น
อ่ะ
มันเป็นชิ้นๆ
อุ้ยเป็นชิ้น
แบบนี้หน้าแบบนี้
อ่ะ อันนี้เป็นชิ้นๆนะเขาส่งมาให้นะอ่ะ
มันจะกินง่ายอันนี้มันจะกินง่าย
อ่ะลองทุกคนลองก่อน แต่รสชาติอะเหมือนกันใช่ปะ
อืม อืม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 
ก็คือเป็นช็อกโกแลตวานิลา
มันไอ้นี่
เออ
มันไม่ฟันแตกเว้ย
อืม
ตอนแรกนึกว่า ฟันจะแตก
อืม
ฮะ
อืมอร่อย
อืม มันมีความแบบ dark chocolate หน่อย
อืมเข้มข้น
ไม่หวาน
อาจจะไม่หวานไม่
ไม่
เข้ม
ไม่
หวาน
ข้นอร่อย
หวาน
ไม่หวาน
โอ้ยวานิลาอร่อย
อืมอืม
คือไม่หวานที่นี้คือหวานแต่ว่าหวานน้อย
อืม อืมฉันชอบช็อกโกแลตช็อกโกแลตดีมาก
เพราะเธอกับฉันอะชอบช็อกโกแลตขม
อืมอืมดีเข้มข้นอร่อย
อืม
วานิลาก็อร่อย
อันนี้วานิลาเหรอ
วานิลาอร่อย
ไหนขอชิมวานิลาหน่อย
มันผสมกัน
อ๋อ
ชิมวานิลาหน่อย
วานิลาเป็นไง
อ๋อ
อร่อยอะวานิลาอร่อย
คุณกินวานิลาไปมั้ง
นี่อันนี้วานิลา
อืม
หนูชอบมันไม่หวาน
อ่ะชิมชิมวานิลาก่อน
เอามากินช็อกโกแลตมา
อืม
เพราะว่าถ้ากราโนล่าหวานนี่จะไม่รส
เนี่ย
อืม
เขามีแบบนี้นี่แบบนี้
อันนี้น่าจะเป็นผง
อืม
อืม
เออ
กับแบบนี้
อร่อยวานิลาก็อร่อย
มันกรอบอะ
อืม
มันกรอบ มันไม่เหนียวมันไม่
อืม
กราโนล่าบางทีอะมันเหนียว
อืม อ่ะก็ประมาณนี้นะคะเฮ้ยแต่ว่าแคลก็ไม่เยอะนะ145กับอีกอันหนึ่งเท่าไหร่ แต่ว่า อ๋อ145เท่ากันจ้ะแคลอรี่นะประมาณนี้
ต่อการกินหนึ่งครั้งนะจ๊ะไม่ใช่ต่อซอง
อืม ต่อกัน
เอาไว้
อืมอร่อยอร่อยอร่อย
อ่ะ โดยภาพรวม
อร่อย
รีวิวจริงนะคะเพราะว่า
กินเป็น snack ได้
อืม
รีวิวจริงเพราะว่าอันนี้คือส่งมาไม่ได้มีผลกระทบอะไรกับช่องแต่ว่าคือคาริสาเขาอยากส่งมาให้แบบแบบว่าจอยๆกันอะแบบว่าก็พูดถึงกันอะไรอย่างเงี้ยแล้วนางก็น่ารักมากแบบในแชทต่างๆก็คือแบบพี่ตี้นู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยก็เลยโอเคลองอัดคลิป
อืม อืมอืมอืม อืมอืม
ขอบคุณนะคะ
ให้ดูหน่อย อืม
อร่อยชอบชอบเลย
อืม อืม
เขามีคำคมเลยนะขอบคุณนะคะที่กล้าสอนหนูขอบคุณนะคะที่ส่งมาให้หนู
นัว
เอ
อร่อยค่ะ
อ่าขอหน่อยขอหน่อยขอหน่อย
อ เอออ่ะขอบคุณนะคะอ่ะฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะแต่ส่วนเรื่องว่าถ้าแบบว่าเป็นดาราแล้วมาขอถ่ายรูปหรืออะไรอย่างเงี้ยก็บางทีก็อาจจะแบบก็ดูจังหวะจะโคนหน่อยฉันว่านะ
ขอบคุณนะคะ
คือบางทีดารามันก็ให้ถ่ายแหละคนดงคนดังอะแต่ว่าบางทีถ้าดูแล้วแบบวันนี้คือหน้านางไม่ไหวแล้วหน้านางยมหน้านางเหนื่อยมามากหรือบริบทมันไม่ได้อะความ enjoy มันไม่เกิดขึ้นอะเราก็ให้เขากินให้อิ่มก่อน แล้วอะไรจะว่ากันก็ว่ากันอีกที ถ้าส่วนตัวฉันคิดอย่างนี้นะคือ ถ้าดูบริบทแล้วมันไม่ได้ก็ไม่เป็นไร
ต้องนึกถึงใจเขาใจเรา
อืม
แต่ถ้าเกิดเหมือนเราอะถ้าเรายมมากๆเงี้ยอย่างเงี้ยหน้าอย่างเงี้ยค่ะ <laughs> เราจะฟิลเตอร์ได้นะแต่ถ้าเรายมมากๆเงี้ยเราก็ไม่พร้อมอะมันก็ไม่ self อะแค่นั้นค่ะ